หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีจิตมั่นคงสงบเย็นและเด็ดขาดในการฝึกจิตแนวทางที่ท่านใช้ในการ ลดความใจร้อน หรือโทสะความหุนหันพลันแล่น มีพื้นฐานจาก สติสมาธิปัญญาและการเห็นตามธรรม แนวทางลดความใจร้อนแบบหลวงปู่มั่น 1. ตั้งสติรู้ทันอารมณ์ใจร้อนเพราะไม่รู้ตัว ใจมันร้อนเพราะมันวิ่งตามอารมณ์ต้องเอาสติมาคุมมันไว้หลวงปู่มั่น ท่านสอนให้ รู้ตัวทันที เมื่อจิตกำลังร้อนเช่น ตอนนี้จิตกำลังร้อนกำลังหงุดหงิด แค่รู้โดยไม่ตามใจมันจะค่อยๆดับ ไม่ใช่การห้ามแต่เป็นการเห็นตามจริง 2. อานาปานสติใช้ลมหายใจฝึกความเย็นในจิต ลมหายใจเข้าออกนี่แหละตัวระงับไฟได้ดีนัก ท่านเน้นมากในเรื่องลมหายใจ เวลาใจร้อนให้กำหนด หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ จิตจะเย็นลงเร็วมากถ้าทำบ่อยๆ 3. พิจารณาโทษของความใจร้อนด้วยปัญญา ใจร้อนนั้นเหมือนไฟสุมไว้ในอกผู้ใดเลี้ยงมันไว้ผู้นั้นเผาตัวเองทั้งวัน ท่านสอนให้เห็นโทษของความร้อน เช่นทำลายสติทำให้พูดผิดคิดผิด ใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าการเร่งรีบควบคุมคนอื่น หรืออารมณ์มันทำให้ใจทุกข์เอง แล้วจะค่อยๆวางได้ 4. พิจารณาธรรมชาติของสรรพสิ่ง ทุกอย่างมันก็เป็นไปของมันตามเหตุปัจจัยจะไปโกรธไปเร่งมันทำไม ท่านจะพิจารณาธรรมดาของโลก เช่นคนอื่นพูดไม่ดีเพราะเขายังมีอวิชชาก็เป็นเรื่องธรรมดา จิตที่เข้าใจธรรมดานี้จะไม่ดิ้นไม่ร้อน 5. แผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น ใจร้อนอยู่ไม่ได้ในจิตที่มีเมตตา ท่านเน้นมากเรื่องการแผ่เมตตา โดยเฉพาะเมื่อตนเองโกรธหรือใจร้อน แผ่ว่าขอให้ใจเราสงบเย็นขอให้เขาผู้นั้นมีความสุข ความเมตตาจะดับความร้อนได้ดีที่สุด 6. อดทนอดกลั้นอดออม ขันติ ขันติเป็นตบะของนักบวชและของผู้มีปัญญา หลวงปู่มั่นจะย้ำเสมอว่าคนใจร้อนเพราะไม่มีขันติ ให้ฝึกทนในสิ่งเล็กๆก่อนเช่น รอนานฟังคำไม่ถูกใจเพื่อให้ใจนิ่ง สรุป ฝึกสติรู้ทันหายใจรู้สึกตัว พิจารณาธรรมแผ่เมตตาอดกลั้น ด้วยขันตินี่คือหนทางดับความใจร้อนแบบพระป่า